คณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยผลการผ่าตัดกะโหลกศีรษะครั้งที่ 2 ของดาบตำรวจปิยนันท์ศรีเสื้อตำรวจทางหลวงที่ได้รับบาดเจ็บถูกรถยนต์ชนขณะที่ปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาว่าดาบตำรวจปิยนันท์ยังคงต้องใส่ท่อช่วยหายใจและเครื่องช่วยหายใจอยู่ซึ่งสัญญาณเป็นปกติสามารถลดยากระตุ้นความดันโลหิตได้และก็ยังมีการตอบสนองทางระบบประสาทส่วนลมและเลือดในช่องปอดหยุดรั่วแล้วค่ะกระดูกขาขวาที่หักต้องใส่เฝือกพยุงขณะที่เลือดจากฐานกะโหลกที่ร้าวหยุดแล้วอาการโดยรวมเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่อาจจะต้องเฝ้าระวังหลังการผ่าตัดที่จะทำให้สมองบวมค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีการตอบสนองบางอย่างที่เป็นสัญญาณที่ดี คือมีการหายใจเองบ้างนะครับ แล้วก็ความดันทุกอย่างปกติ สามารถถอดยาที่ช่วยกระตุ้นความดันออกได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมอาการยังถือว่าหนักมาก แล้วก็วิกฤตอยู่ แล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับ
ด้านพันตำรวจโท ปัญชรัตน์ปรีชาหารกลุ่มงานตาโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยว่าลูกตาทั้งสองข้างของดาบตำรวจปิยนันท์ได้รับความเสียหายดวงตาซ้ายมีเลือดออกในจอตาส่วนดวงตาขวาอยู่ในลักษณะที่ผิดรูปแตกเสียหายจะต้องทำการผ่าตัดค่ะแต่ว่าขณะนี้สัญญาณชีพของผู้รักษายังไม่คงที่นะคะจึงไม่สามารถทำการผ่าตัดระยะยาวได้ทั้งนี้ตามขั้นตอนการรักษาจะต้องรอการผ่าตัดสมองให้หายกลับมาเป็นปกติและสัญญาณชีพคงที่ก่อนจึงจะสามารถเข้าสู่ขั้นตอนผ่าตัดดวงตาได้ค่ะ ขณะที่พลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจสรุปอาการเบื้องต้นนะคะว่ายังคงที่ค่ะสัญญาณชีพมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่อาการทางระบบประสาทนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับแผนการรักษาก็คงจะต้องเฝ้าระวังการบวมของสมองซึ่งจะรุนแรงขึ้นในช่วงสัปดาห์หลังจากที่ได้รับการผ่าตัด และจะต้องเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนอื่นๆโดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดครั้งที่ 3 ค่ะส่วนกำหนดระยะเวลายังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนขึ้นกับอาการเป็นระยะระยะค่ะ